สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Patong Talk ค่ะ แล้ววันนี้นะคะดิฉันจินตนามิ่งช่วยประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองป่าตอง รับหน้าที่พิธีกรเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะวิลลี่ก็เชิญผู้เข้าร่วมรายการในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคุณเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองค่ะ ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในรายการเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านนายกคะในช่วงของปัจจุบันนี้ค่ะจังหวัดภูเก็ตเรามีมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันนะคะควบคุมการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะและนอกจากนี้ค่ะทราบมาว่าเทศบาลเมืองป่าตองได้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินหรือว่า อี โอ ซี นะคะระดับชุมชนเป็นไงบ้างคะในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์
เรามีศูนย์ อี โอ ซี เพื่อเฝ้าระวังโรคโควิด สิบเก้า
ค่ะ
ทั้งระดับเทศบาลและก็ระดับชุมชน
ค่ะ
สองส่วนเลยนะคะ ก็ทั้งสองส่วนเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะได้ให้แต่ละคนเนี่ยได้ช่วยกันเฝ้าระวังว่าในพื้นที่ของป่าตองเราเนี่ยนะคะ มีใครที่แปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่ไหม มีนักท่องเที่ยวเข้ามาไหม และเราจะต้องคอยไปดูว่าเขามาจากไหนนะคะ
ค่ะ
มาจากจังหวัดเสี่ยง มาจากพื้นที่สีแดงไหม หรือพื้นที่สีส้ม สีเขียวอะไรพวกนี้ เพื่อที่จะได้รู้ว่าคนที่เข้ามามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ถ้ามาจากพื้นที่สีแดง เราก็จะต้องไปดูว่าแดงเข้มหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าแดงเข้มเนี่ยหมายความว่าหนึ่งต้องให้เขาสวอปเลย พาเขาไปสวอป แล้วก็ให้เขากักตัวอยู่ใน ถ้าอยู่ในบ้านก็ให้กักตัวอยู่ในบ้าน ถ้ามาพักโรงแรมก็ให้อยู่ในโรงแรม
ค่ะ
สิบสี่ วันห้ามไปไหน ห้ามเข้าสู่ชุมชน ห้ามไปย่าน ชุมชนอะไรพวกนี้ค่ะ เพื่อลดการแพร่เชื้อนะคะ อันนี้เราก็ได้มีการประชุมกัน เรียบร้อยแล้วในส่วนของชุมชน เพื่อให้ชุมชนได้รู้ได้ช่วยเฝ้าระแวดระวังแล้วก็แจ้งข่าวมาทางเรานะคะ
ค่ะ
ส่วนของโรงแรมซึ่งก็จะเป็น สถานที่อีกประเภทหนึ่งที่ถ้าคนมาจากต่างจังหวัด ถ้าไม่พักบ้านก็ต้องพักโรงแรม
ค่ะ
วันนี้ค่ะช่วงบ่ายเรานัดโรงแรมทั้งหมดที่เปิดให้บริการอยู่ในป่าตองช่วงนี้นะคะ มีประมาณร้อยกว่าโรง ก็วันนี้จะมาคุยร่วมกันว่าเราจะต้องช่วยกันเฝ้าระวังดูแลแขกที่มาพักของเรานะ่ะอย่างไรนะคะ
ค่ะ
เข้มงวดขนาดไหนก็อยู่ที่ว่าเขามาจากจังหวัดสีแดงหรือเปล่าหรือว่าสีส้มอย่างที่บอกนะคะ ก็จะได้เข้าใจตรงกันว่าแต่ละคนจะต้องดูแล แขกอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดการระบาด
เพราะฉะนั้นในพื้นที่ป่าตองเนี่ยในการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินหรือ อี โอ ซี เนี่ยค่ะระดับชุมชนเนี่ยของเทศบาลเมืองป่าตองเนี่ยนอกจากทำระดับชุมชนแล้วก็จะมี
ระดับ เทศบาลด้วยระดับตำบลนะคะก็เป็นระดับเทศบาลค่ะ
ในส่วนผู้ผู้ อ่าค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของผู้ประกอบการมาร่วมด้วยใช่ไหมคะของโรงแรม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ผู้ประกอบการก็จะไปอยู่ในศูนย์ อี โอ ซี ระดับเทศบาล
อ่าค่ะ
ส่วนระดับชุมชนก็จะเป็นกรรมการชุมชนทั้งหมดแล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนนะคะเพราะฉะนั้นแยกกันสองส่วนเราต้องช่วยกันเฝ้าระวังนะคะเพราะพื้นที่คนจะเข้ามาป่าตองได้ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่เองก็มาพักบ้านห้องเช่าอพาร์ตเมนต์หรือโรงแรมเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ และถ้าเกิดว่าประชาชนจะเข้ามาที่ศูนย์ละคะศูนย์ อี โอ ซี เนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนคะ
อี โอ ซี นะคะที่เทศบาลเมืองป่าตองนะคะชั้นล่างเลยนะคะกองสาธารณสุขค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าท่านที่ต้องเข้ามานั่นคือท่านไม่ได้ลงโกภูเก็ตนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องมาแจ้งในพื้นที่ป่าตองนะคะถ้าท่านเข้ามาป่าตองต้องมาแจ้งเราที่ศูนย์ว่าท่านมาจากไหนอย่างไรนะคะเพื่อให้เราได้สอบสวนท่านหน่อยว่าท่านมาจากจังหวัดเสี่ยงไหมเราจะได้วางวิธีการให้ท่านว่าท่านต้องดูแลตัวเองอย่างไรเพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมของเราร่วมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือหมายถึงว่ามันจะมีสองอย่างก็คือในส่วนของหากลงออกนอกจังหวัดภูเก็ตแล้วแล้วเข้ากลับมาไม่ได้ในส่วนของลงทะเบียนนะคะในเว็บ go phuket dot com นะคะหรือไม่ได้ดาวน์โหลดหมอชนะ
ค่ะ เออ อ่าอย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะตอนนี้มาตรการของจังหวัดภูเก็ตนะคะที่จะเฝ้าระวังไม่ให้มีการแพร่เชื้อโควิด
นะคะใช่ไหมคะ
สิบเก้า ในจังหวัดก็คือว่าคนจะเข้ามาภูเก็ตหนึ่งทุกคนเนี่ยต้องโหลดหมอชนะอยู่แล้วเพื่อจะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงไหมนะคะในการที่จะแพร่เชื้อหรือไปรับเชื้อแล้วก็จะได้รู้ว่ารอบๆตัวเราเนี่ยคนที่อยู่ใกล้ชิดเราเนี่ยมีใครมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนอันนี้ต้องโหลดกันทุกคนอยู่แล้วนะคะสองก็คือ
ค่ะ
Go Phuket นี่เฉพาะของภูเก็ตนะคะเฉพาะของภูเก็ตว่าถ้าคนเข้ามาภูเก็ตเนี่ยต้องโหลด
ค่ะ
Go Phuket นะคะ
ค่ะ
Go Phuket เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นระบบที่ทางแพลตฟอร์มที่ทางภูเก็ตออกแบบเพื่อให้รู้ว่าใครเข้ามาบ้างมาจากจังหวัดไหนและจะไปไหนเพราะฉะนั้นข้อมูลเนี้ยค่ะพอ คุณโหลดเสร็จนะคะมันก็จะบอกว่ามาป่าตองนะเพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยก็จะไหลมาสู่ป่าตองเลยเราจะรู้เลยที่ป่าตองเนี่ยจะรู้ว่าอ๋อวันนี้จะมีคนจากกรุงเทพมาภูเก็ตมาอยู่แถวบ้านมอนเพราะฉะนั้น กรรมการ อี โอ ซี ชุมชนเนี่ยก็จะลงไปถามไถ่ดูเป็นยังไงมาทำอะไรนะคะ
อืมค่ะ
มากรุงเทพเนี่ยมาจากสี่เขตเสี่ยงหรือเปล่าที่ต้องกักตัวที่ต้องสวอปหรือเปล่าอะไรเนี่ยก็จะไปดูแลแล้วก็วางมาตรการให้เขาตามความเหมาะสมหรือถ้าจะต้องกักตัวจริงๆก็จะต้องมารายงานนายกหรือผอ.โรงพยาบาลว่าอันนี้ต้องกักตัวสิบสี่วันนะทางเทศบาลก็จะออกใบกักตัวให้แล้วก็
ค่ะ
คุณต้องอยู่กักตัว สิบสี่ วันห้ามไปไหนนะคะ เพื่อหยุดการแพร่ระบาดสมมติถ้าคุณมีเชื้อขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ และในส่วนของมาตรการเฝ้าระวังนะคะ แล้วก็ป้องกันควบคุมนะคะ ในการแพร่ระบาดของ เอ่อ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ หรือโควิด สิบเก้า เนี่ย พูดถึงในเรื่องของการเปิดให้บริการของผับบาร์หรือเปิดบริการจนถึง
อืม
ยี่สิบสี่ นาฬิกานะคะ ใน ในพื้นที่ของป่าตองนี่ค่ะ
ค่ะ
เราเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างคะ
เออนี่ก็เป็นมาตรการที่ทางจังหวัดภูเก็ตออกนะคะเพื่อที่จะช่วยกันไม่ให้ภูเก็ตมีการติดเชื้อหรือมีการระบาดรอบใหม่นะคะ
ค่ะ
ก็ทางจังหวัดก็ขอให้สถานประกอบการเนี่ย เอ่อ ดิฉันจำไม่ได้ประกาศฉบับที่ร้อยหนึ่งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็คือห้ามผับบาร์ เอ่อ เปิดเกินเที่ยงคืน
ค่ะ
นะคะ คือก็ยังคล้ายๆเหมือนยังเข้าใจว่าธุรกิจต้องเดินนะคะ แต่ว่าก็ลดช่วงเวลาเสี่ยงลงหน่อย
ค่ะ
แทนที่จะเปิดไปถึงตีหนึ่งตีสองอะไรเนี่ย ก็เอาแค่เที่ยงคืนพอเบาๆว่างั้นเถอะนะคะ
ค่ะ
ให้ได้มีความสนุกสนานกันบ้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของร้านอาหาร ร้านอาหารก็ห้ามดื่ม เอ่อ แอลกอฮอล์หลังเที่ยงคืน อันนี้เป็นมาตรการของจังหวัด
ค่ะ
ซึ่งทางเราร่วมกับทาง เอ่อ ฝ่ายปกครองนะคะ ก็หมั่นออกไปตรวจ ใช้คำว่าตรวจเยี่ยมดีกว่านะ ตรวจเยี่ยมผู้ประกอบการนะคะ
ค่ะ
ว่า เอ้ย ได้ทำตามกติกานะคะเราเปิดก็จริง
อืม
มีการอยู่ห่างกันพอสมควร ไม่หนาแน่นมากนักนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการวัดไข้ก่อนเข้าไปใช้บริการ มีแอลกอฮอล์ไว้ให้ล้างมือนะคะ เวลาดื่มทานคุณก็ค่อยถอดแมส ถ้าไม่ใช่คุณก็ใส่แมสไว้ แล้วก็แค่เที่ยงคืนนะคะ อันนี้ก็ไปตรวจดูกันอยู่
ค่ะ
แล้วก็ได้ให้คำแนะนำกันอยู่เป็นประจำค่ะ
แล้วนอกจากนี้จะถามอีกเรื่องนึงค่ะ ปัจจุบันเนี้ยป่าตองเรานอกจากที่มีทะเลเป็นจุดขายแล้วนะคะ ท่านนายกเรายังมีจุดเช็คอินต่างๆที่เทศบาลจัดทำขึ้นนะคะ แล้วได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวค่ะ อันนี้ออลี่รบกวนสอบถามว่าเราได้มีการจัดวางแผนระเบียบไว้อย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของผู้ประกอบการ
ก็ด้วยความที่ก่อนหน้านี้ป่าตองเราอาจจะมีนักท่องเที่ยวเป็นชาวต่างชาติที่ส่วนใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าสถานที่หรือการบริการต่างๆก็จะออกแบบให้มันเหมาะกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ค่ะ
ทีนี้พอเกิดโควิดระบาดนะคะ
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติยังเข้าเมืองไม่ได้ ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวคนไทยที่เข้ามาท่องเที่ยวได้ เราก็สังเกตเห็นว่าก็ไม่ค่อยมีคนไทยมาเที่ยวป่าตองนะคะ
ค่ะ
จากการพูดคุยกันก็เลยทราบว่าอ๋อเมืองเราไม่ได้ออกแบบให้เหมาะสำหรับคนไทย เพราะฉะนั้นเราต้องมาคิดที่จะทำอย่างไรที่เราปรับหรือเปลี่ยนเมืองให้เป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวคนไทยก็ชื่นชอบอยากมาเที่ยว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราได้ช่วยกันทำในช่วงที่ผ่านมาตอนปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือการทำจุดเช็คอินนะคะเราใช้หน้าหาดเลย
อ่าค่ะ
ซึ่งเป็นแม่เหล็กหลักของป่าตองเลย หาดป่าตองก็มีจุดเช็คอินเพิ่มขึ้น นอกจากหาดสวยทะเลใสนะคะ
ค่ะ
ก็มีชิงช้าบ้าง มีบันไดสีรุ้งบ้าง บันไดสวรรค์บ้าง หรือวานบูด้า
ค่ะ
โอ้ก็เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวคนไทยนะคะ เพราะฉะนั้นก็พิสูจน์ว่าสิ่งที่เราช่วยกันคิดก็ถูกทางนะ ก็ปรับเมืองเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวคนไทย แล้วไม่กี่วันนี้ก็มีการทำถนนสีรุ้งนะคะ
อ่าค่ะ
อ่า ก็เช่นกันถนนสีรุ้งมีปลาโลมาว่ายน้ำอยู่บนถนนสีรุ้ง ก็เป็นที่ชื่นชอบของคนไทยนะคะ
ค่ะ
มาถ่ายรูปมาเช็คอินกัน จนเป็นกระแสดังกันไปทั่วนะคะ ก็ดิฉันว่าความสามัคคีของคนในพื้นที่นะคะ ไม่ว่าประชาชน ไม่ว่าผู้ประกอบการ และก็ท้องถิ่น ที่มีความตระหนัก และก็อยากพัฒนาอยากปรับปรุงเมือง ให้เป็นที่ถูกใจของนักท่องเที่ยวคนไทย เป็นสิ่งที่ควรต้องสนับสนุนต่อไปค่ะ และดิฉันว่าวันนี้ค่ะ ถ้าเรายังคงความตั้งใจเหล่านี้ไว้ เมืองเราก็จะพัฒนาไปได้ไวนะคะ เพราะทุกส่วนมาช่วยกันพัฒนา แล้วเราก็จะไม่ถูกลืมจากคนไทย และก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ
ค่ะเมื่อมาป่าตองเราบอกเลยว่ามีอะไรหลายๆอย่างให้ค้นหานะคะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ท่านนายกพูดเชิญชวนมาท่องเที่ยวป่าตองแล้วปลอดภัยค่ะนะคะแล้วก็มีสถานที่ต่างๆนะคะให้ทุกท่านได้ถ่ายภาพสวยงามค่ะเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะ ค่ะ ป่าตองเราสวยงามมากเลยนะคะ ธรรมชาติก็สวย แล้วก็แมนเมดที่เราสร้างขึ้นเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวก็มีเยอะแยะมากมาย ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาเที่ยวภูเก็ต มาเที่ยวป่าตองด้วยกันค่ะ และป่าตองเรานอกจากสวยงามแล้ว ความปลอดภัยเรามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ว่าจะมีกล้อง ซี ซี ที วี ติดทั่วบริเวณในพื้นที่นะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ เรื่องการเฝ้าระบาดโควิด สิบเก้า เราก็เต็มที่ค่ะ เราตั้งศูนย์ อี โอ ซี เทศบาล และก็ศูนย์ อี โอ ซี ชุมชน ซึ่งเรามีการพูดคุยกับทุกคนเป็นที่เข้าใจตรงกัน ที่จะได้ช่วยกันเฝ้าระวัง ไม่ให้มีการระบาดในพื้นที่ป่าตองอีกต่อไปค่ะ ก็เรียนเชิญทุกท่านค่ะนะคะ มาเสียตอนนี้นะคะ ป่าตองสวย ป่าตองปลอดภัยแน่นอนค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
และรายการป่าตองทอล์กนะคะต้องจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะเพื่อความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ค่ะและวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองนะคะที่ให้เกียรติมาทอล์กกับออยลี่ค่ะสำหรับวันนี้รายการป่าตองทอล์กต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ